สวัสดีครับ ก็กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับการรีวิวชุดโค้ดนะที่จะช่วยให้การค้าขายออนไลน์และการเปิดหน้าร้านต่างๆทำได้ง่ายขึ้น ตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงของคลิปที่ผ่านๆมาแล้วรวมถึงคลิปนี้ด้วยนะเรากำลังอยู่ในช่วงของการรีวิวชุดโค้ดที่จะช่วยให้การจัดการกลุ่มอยู่ใน Facebook นะครับ บอกไว้ก่อนสำหรับท่านที่ใช้บริการไปช่วงนี้ Facebook ก็มีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างหน้าเว็บบ่อยมากนะ การข้อจำกัดของโค้ดผมที่ผมได้ใช้ท่านทุกท่านได้ใช้บริการไปนะครับ สำหรับท่านที่ซื้อบริการไปแล้ว 10 วันฟรี support แต่ถ้าเลย 10 วันไปจากนั้น หากมีการเปลี่ยนแปลงหน้าเว็บ ทางเราจะอัปเกรดให้ฟรีๆโดยจะรีโมทเข้าไปวิเคราะห์ก่อนว่าเกิดอะไรขึ้น นะครับ ว่าทำไมโค้ดโพสไม่ได้เป็นปัญหาที่อย่างอะไร ถ้าเป็นปัญหาที่โค้ดต้องอัปเกรดตาม Facebook เนี่ยทางเราก็จะอัปเกรดให้ฟรี แล้วก็เอาไฟล์ขึ้นไปไว้ในไดรฟ์ที่ออนไลน์อยู่ข้างบน นะครับ ลูกค้าก็สามารถที่จะกดอย่าไปยังลิงก์ที่ผมส่งให้ทางเมล ตอนที่ซื้อขายโค้ดกันนั่นแหละ เพื่อที่จะไปดาวน์โหลดโค้ดมานะสำหรับลูกค้าท่านใดที่บอกว่าเอ้ยผมทำไม่เป็น ผมทำไม่ได้ หรือว่าทำมาแล้วมีปัญหาเจอปัญหานั้นปัญหานี่ยิบย่อย นะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะ และ บริการนั้น บริการ support ของเรา ที่ซื้อไปแล้วเกินระยะเวลา 10 วันไปแล้วอาจจะต้องชำระค่าบริการเรื่องของการ support 300 บาท เพื่อต่ออายุ support ไปอีก 10 วันนะครับ อย่างเช่นสมมุติว่าอายุ support คุณหมดเวลาไปแล้วนะ แล้วคุณต้องการให้ผมรีโมทเข้าไปติดตั้งโค้ดหรือแก้ปัญหาที่หน้าเครื่องให้ นะครับ ไม่รวมติดการจะไม่รวมการรีโมทเข้าไปวิเคราะห์ปัญหานะ อันนี้ผมไม่ได้คิดอะไรก็คือวิเคราะห์เพื่อจะมาพัฒนาต่อ แต่ถ้ารีโมทเข้าไปเพื่อที่จะ พัฒนาติดตั้งโค้ดให้หรือแก้ปัญหาหรือแนะนำวิธีการใช้งานต่างๆที่หน้าเครื่อง ต้องชำระค่าบริการ 300 บาทเข้ามาก่อน เพื่อที่ผมจะได้ ให้บริการในส่วนตรงนี้ 300 บาทก็คือคุณก็จะได้การ support อีก 10 วัน นะครับ กรณีถ้า ซื้อ support มาแล้วแล้วเกิดเหตุฉุกเฉินสมมติว่าผมต้องปิดเครื่องออฟไลน์ไปอีกวัน 2 วัน อายุ support ก็จะยืดออกไปนะครับ อันนี้ไม่ต้องกังวลทางเราก็ตรงไปตรงมาแล้วก็ไม่อยากจะเอาเปรียบอยู่แล้ว แต่ว่าที่เราต้องมีในส่วนของการ support ตรงนี้ให้ เพิ่มขึ้นมาเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยคือมีทักทายเข้ามา เยอะ พอสมควรกลายเป็นว่าเราต้องไปทำงานให้ เหมือนกับไปกด run โค้ดให้ทุกวันอันนี้ก็ไม่ไหวนะครับ ผมเลยต้องกรองตรงนี้ไว้ก่อนอ่ะ ชุดโค้ดต่อไปที่จะรีวิวก็คือชุดโค้ดในส่วนของการ remove นะฮะสังเกตฮะ มีโพสต์ 128 โพสต์ที่ต้องการและที่ต้องรับอนุมัติ ก็จะเป็นการ remove โพสต์นี้ออกไปนะครับ เพราะว่ากลุ่มหลาย ๆ กลุ่มที่เป็นกลุ่มคุณภาพจริง ๆ เนี่ยเขาจะไม่อนุมัติให้คุณโพสต์ลงกลุ่มเขาเขาจะมีส่วนของบริการชำระค่าบริการก่อน เพื่อที่จะรับสิทธิ์ตรงนี้โพสต์เข้ามานะฮะเขาก็มีกฎเงื่อนไขต่างๆ นั่นเองซึ่งคุณต้อง คุณต้องเข้าไป อ่านกฎกติกาก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการ remove pending post นั่นเองนะผมจะเริ่มรันโค้ดเลยแล้วกัน เช่นเดิมครับสำหรับโค้ดตัวนี้จะเป็นโค้ดที่ผสมผสานระหว่างชุดโค้ด iMacro และ JavaScript นะครับ ตัวโค้ดจะทำหน้าที่เข้าไป remove link หรือโพสต์ที่กำลังรอรับการอนุมัติ ดังนั้น มีโอกาสที่หน้า Facebook จะเราโหลดหน้าเว็บมาไม่ทันหรืออะไร แล้วโค้ดที่กำลังรันอยู่เกิด error นะ เป็นกรอบสีเหลืองๆไม่ว่าจะตรงนี้หรือตอนที่เขารันอยู่เป็นบอลลูนเล็กๆเป็นกรอบสีเหลืองๆให้คุณ reload หน้าเว็บใหม่ แล้วก็กดรันโค้ดใหม่อีกรอบหนึ่ง reload หน้าเว็บเสร็จเนี่ยคุณต้องรอให้เขาโหลดเสร็จทุกอย่างก่อนนะ แล้วรออีกสัก 5 วิ แล้วค่อยมากดรันโค้ดนะครับ เพื่อที่โค้ดจะได้ทำงานได้สมบูรณ์แบบเพราะว่าหน้าเว็บ Facebook เขามีส่วนของ โครงสร้างโหลดเสร็จแต่ว่า ข้อมูลบางอย่างยังโหลดมาไม่ครบอะไรเงี้ยต้องรอนิดนึงนะครับ วิธีการทำงานก็เหมือนกันนะครับ คุณจะพบว่ามี ถ้าคุณใช้บริการมาแล้วติดตั้งเรียบร้อยแล้วการติดตั้งเหมือนเดิมเลยนะครับ ทุกอย่างโค้ดที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยเหมือนเดิมทุกอย่าง ถ้ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลง ผมจะแจ้งให้ทราบนะครับ ชุดโค้ด iMacro remove pending post นะครับ แตกย่อยออกมา คุณจะเห็นไฟล์ที่ชื่อว่า ctr_remove pending post ให้คุณกด play ปุ๊บ ย่อขนาดทันทีนะครับ ตอนนี้เขากำลังโหลดโพสที่ pending อยู่นะครับ อย่างนี้เริ่มละ สังเกตนะยังหมุนหมุนอยู่ใช่ไหม หมุนหมุนหมุน โดย default ของ iMacro เขาจะรอ 60 วิ แต่ทีนี้ผมหน่วงให้เขาอีก 120 วิ ต้องบอกว่า 120 วินี่คือ นาทีกว่าๆนะครับ เพื่อให้โค้ดทุกอย่าง หน้าเว็บทั้งหมดได้โหลดมา เพราะว่าไอตัว pending post เนี่ยเข้าใจว่าไม่มีการ คือเขาจะโหลดมาทั้งหมดอ่ะ มี 500 โพสต์เขาโหลดมา 500 โพสต์นั้นต้องรอบางกลุ่มนี่คือปล่อยทิ้งไว้เป็นโอ้โหเป็นเดือนเลย เป็นมี pending เป็น 500-600 โพสต์นี้มันก็ จะโหลดนานหน่อยนะครับ รอนิดหนึ่งฮะ เริ่มลบแล้วครับเห็นไหม ครับ ตัวโค้ดเนี่ยผมได้เขียนขึ้นมาแบบว่า สร้างความสมดุลนะครับ ให้เป็นธรรมชาติมากที่สุด ไม่ได้ทำให้เร็วนะครับ แต่ทำให้คุณทำงานได้ 2 นาที บางทีคุณอาจจะมีภารกิจไปทำอย่างอื่น ก็ปล่อยให้โค้ดโพสทิ้งไว้นั่นเองนะครับ ตรงนี้ ก็ประมาณนี้ครับ ตัวโพสต์ก็จะทำการค่อยๆลบไปทีละโพสต์ทีละโพสต์ทีละโพสต์นะครับ ก็เดี๋ยวผมปล่อยให้โค้ดเขาลบไปก่อนนะ แล้วก็ เดี๋ยวไปรีวิวโค้ดต่อไปนะครับเผื่อท่านใดสนใจ ก็ประมาณนี้ครับ เป็นตัวอย่างให้ดูนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ